บ่
เออ ไปจอดทางมือล่ะ
เด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
หอมมาลาขจร เอ้ย ขอเทวาช่วยรักษาคืน
เห็นไหม เห็นไหม เห็นพี่ปอไหม เห็นพี่ปอไหม
ຂໍສຽງປົບມືໃຫ້ກັບຄະນະສິດເກົ່າ ເຂົ້າສູ່ພິທີການຂອງເຮົາຄັບ ບັດນີ້ຄືບັດສຽງຜູ້ໃຫຍ່ກັນ
ເບົາຫຼາຍ.
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี พ่อพราหมณ์ก็รู้สึกว่าปลื้มปีติ ถือว่าวันนี้เป็นฤกษ์ชัยงามดี ที่ถือสมกับเป็นบุญเบิกฟ้าเนาะ เพราะว่าบรรยากาศมันให้เนาะ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล พราหมณ์ก็รู้สึกว่าปีติจริงๆ วันนี้เนาะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาสู่ขวัญ ในบรรยากาศที่ให้ปวงเทพเทวาท่านได้เล็งเห็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ หาย น้ำวิทย์ฝ้ายแก้วนี้ พระมุนีจอมปราชญ์ศาสดาเอกแก้วประทานแล้วจึงสิทธิ์ไป ฟ้งไปถืกคนไข้ไอจามปวดบวงกะสิหาย สวงซ้ำมีแฮงฟื้นสวงเซา ฟ้งไปถืกผู้เฒ่าผมขาวแขวร้อนใส่สีกับหนุ่มแน่นสองเต้าเต่งตึง ฟ้งไปถืกคนหัวล้านก็ได้ผมโป่งใหม่ คิดอันใดทำอันใดก็สิได้เจ้าปรารถนา ฟ้งไปถืกพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้าบ่าวก็สิได้ก้าวหน้าเจริญล้ำบ่ถอย ฟ้งไปถืกผู้ซอยขอได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ฟ้งไปถืกผู้ใหญ่บ้านขอให้ได้เป็นกำนัน ฟ้งไปถืกนายพันก็ได้เป็นนายพลพุ้นเด้อ ฟ้งไปถืกนายอำเภอก็ได้เป็นผู้ว่า ฟ้งไปถืกพ่อค้าก็ให้ได้กำไร ฟ้งไปถืกผู้ใดผู้ใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ฟ้งไปถืกซุมหมอ อบต. อสม. ครูอาจารย์ภารโรงก็ขอให้ถืกลอตเตอรี่ราง สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อเนกเตโชชัยมังคลา มหาสิริมังคเลศสัตเพชรอาคมคุณบ่หมบุญแปงแล้ว ให้ลูกแก้วออกกินเมืองอิทธิเฮืองทรงแทน มื้อนี้แม่นมาคุณ คุณแทนดอแต่งแล้วให้ลูกแก้วจึงลงมาเป็นราชาสืบสร้างเมืองมิ่งกว้าง นาของวันปองเป็นโช
อ้ายคงบ่มีมื้อนี้ มองย้อนทางที่สองเราผ่าน มีร้าวรานเป็นฉากชีวิต อยู่กับการดิ้นรนหมดพระปานทุกที รอมาฮอดมื้อนี้จั่งใด เงินที่น้องบ่ถิ่มบ่ปาในห่วงเวลาที่อ้ายลำบาก ค่อยฝากอีกได้ เขาหยิบยื่นความเป็นตา ถึงเจอเรื่องหนักๆ ก็ยังรับไหว อ้ายเคยเป็นคนฮักส่วนโสด อ้ายเคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอด แล้วสองคนเฮาก็รอดมาได้ หา อ้ายหาหัวใจเจ้า
เออ บักเตอก่อน เออ บักเตอก่อน
ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณทุกแรงใจนะครับผม เดี๋ยวสุดท้ายแล้วกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณหนุ่มหล่อด้วยนะครับ ขอบคุณสาวสวยครับผม
แม่ค้าเขาให้พี่น้องบ้านจำปามา
เติมบ่ได้ น้องก็ยังหากบ่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเพียงได้แก้มแดง ยังบอกคนไทย ขอยืนยืนความเป็นตา ถึงเจอเรื่องหนักๆ ก็ยังรับไหว
ไอ้ต้นก็ร้องได้เด้ ไอ้ต้นก็ร้องได้
เออ ไอ้ร้องได้อยู่แต่ว่า โอ้ย เออ ได้อยู่ ได้สู่เพลงแม่ มื้อนี้ได้สู่เพลงครับ โอ้ย อยู่ดีมีแฮง เอานะครับ เดี๋ยวสับเปลี่ยนกับสุพรรณ
จงใจเหงาเหงาแอบพัง
โรงทานก็ไม่หวั่นนะคะ คุณเพชรสุธา
ความจริง